พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 การงานอาชีพ
วิธีการทำความสะอาดห้องเรียนมีขั้นตอนดังนี้ 1. จัดเก็บหนังสือเรียน กระเป๋านักเรียน ไว้ในโต๊ะเรียนหรือชั้นวางที่แต่ละห้องเรียนจัดไว้ แล้วยกเก้าอี้พาดไว้บนโต๊ะ 2. ใช้ไม้กวาดหยากไย่ ปัดหยากไย่บนเพดานและผนังห้อง 3. ใช้ไม้กวาดขนไก่ ปัดฝุ่นบนหลังตู้ โต๊ะ และเก้าอี้ 4. ทำความสะอาดประตูหน้าต่าง โดยใช้ผ้าขี้ริ้ว ชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดตามซอกมุมต่างๆ 5. ทำความสะอาดกระดานดำ โดยใช้แปรงลบกระดาน ลบข้อความหรือภาพออกให้หมด จากนั้นใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดให้ทั่ว 6. ทำความสะอาดแปรงลบกระดาน โดยเคาะฝุ่นชอล์กในถังขยะ เพื่อป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจาย แล้วนำไปเก็บเข้าที่ 7. ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียน มากองรวมกันไว้ แล้วกวาดใส่ที่ตักผง นำไปทิ้งถังขยะ 8. ถูพื้นห้องเรียน โดยใช้ไม้ถูพื้น หรือผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆ ความรู้เพิ่มเติม ฝุ่นชอล์กมีอันตรายทำให้เกิดผื่นคัน เกิดการไอ จาม หรือเกิดอาการหอบหืด แต่ฝุ่นชอล์กสามารถนำไปใช้ปรับความเป็นกรดของดินก่อนปลูกพืช และผสมกับแป้งชนิดต่างๆ เพื่อใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์ได้ น้ำที่ใช้ถูพื้นสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ